สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยจะมา พูดถึงเรื่องกระท้อนนะครับ กระท้อนเนี่ย ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ทับทิม ที่จริงกระท้อนเนี่ย อันนี้เป็นกระท้อน เก่าแก่แล้ว ต้นเขาก็เลยสูง ก็เลยทำให้การห่อ การดูแลเขายาก แต่ถ้าเป็นกระท้อน รุ่นใหม่ๆเนี่ย ชาวสวนชาวไร่เนี่ยเขาจะตัดแต่งทรงพุ่มให้เตี้ยๆ ก็จะง่ายต่อการดูแลนะครับ ผลไม้ที่จะต้องห่อในสวนก็จะมี กระท้อนเนี่ย ถ้าเราไม่ห่อเขาเนี่ย ผิวเขาก็จะไม่สวย แล้วก็ส่วนใหญ่แทบทุกลูกเลยจะมีหนอนกิน ก็เหมือนกับฝรั่งกับชมพู่อ่ะ ยังไงก็ต้องห่อให้เขา เพราะถ้าไม่ห่อนี่เราจะไม่ได้กินลูก นะครับ ส่วนการห่อของเขาเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนเลยเนี่ยเขาจะใช้กระโปรง โดยที่ห่อจะเป็นกระโปรงทำมาจากใบตอง แต่สมัยใหม่เนี่ย รุ่นหลังเนี่ยเขาจะไม่มีกระโปรงแล้วเขาทำจากกระดาษ จะเป็นที่ห่อแบบนี้ นะครับ อันนี้เป็นกระโปรงเขาเรียกว่ากระโปรงห่อกระท้อน สมัยก่อนมันจะใช้ใบตองแห้งเอามาทำแต่ตอนนี้จะเป็นใช้ถุงกระดาษทำแล้ว ถุงเนี่ยจะทนน้ำแล้วก็ได้ประมาณหนึ่งอยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือนนะ โดนน้ำค้างโดนอะไรเขาก็จะไม่เขาจะเหนียวนะครับ แล้วก็จะมีตอก เนี่ย พอเราห่อลูกเสร็จแล้วก็ใช้ตอกมัด แต่วิธีเนี้ย ค่อนข้างจะลำบากครูโยไปห่อไว้ ก็สัก10 กว่าลูกได้แต่มันก็จะลำบาก ก็เลย ซื้อถุงสมัยใหม่มานะครับ ถุงสมัยใหม่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็จะง่ายต่อการห่อนะครับ ก็จะใช้เป็นเชือกเลย อันนี้ก็จะเป็น ออกจะเป็นผ้านุ่มๆนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ พอเราใส่ลูกกระท้อนเสร็จแล้วก็จะมีที่ดึงแล้วก็ อย่างนี้เลยก็จะเสร็จดึงเขาแล้วก็จะเสร็จแล้ว ดึงให้เขาเล็กลงก็จะเสร็จตาม นี่ก็อย่างนี้ก็จะเป็น จะได้แล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆที่จะปลูกกระท้อนเนี่ยแนะนำเลยว่าอย่าปล่อยให้ต้นสูงเพราะถ้าต้นสูงเนี่ยการห่อการอะไรก็จะลำบากนะครับ และที่สำคัญคือต้องรู้ด้วยว่าถ้าปลูกกระท้อนแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องห่อเพราะถ้าไม่ห่อเขาก็จะไม่ได้กินกระท้อนเขาจะร่วงหมดจะเป็นหนอนกินทุกลูก เดี๋ยวเรามาห่อกระท้อนกันเลยนะครับผม ไม้อันนี้ก็สำคัญนะครับถ้าเราใช้ไม้ไม่มีไม้เกี่ยวเนี่ยเราจะห่อไม่ถึง เดี๋ยวดูวิธีการเกี่ยวนะครับผมจะห่อเตี้ยๆเท่าไหร่นี้เองให้เพื่อนๆดู เนี่ยนะครับ ก็ ลูกอย่างเงี้ยเราก็เอาลูกเข้าไปเนี่ย ใส่เข้ามาในที่ห่อนะครับในเขาเรียกกระโปรงห่อกระท้อน นะครับพอใส่มาเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็นเชือกดำๆตรงนี้อันนี้พอแบบสะดวกมากเลยนะครับ อย่างนี้เราก็รูดตรงนี้ให้ไป เล็กมา ก็เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ ถ้าเขามีลูกเดียวเราก็ห่อลูกเดียว แต่ตรงนี้มีสองลูกเราก็ห่อสองลูกคู่กันได้เลยเพราะกระโปรงเขาใหญ่ ถ้าอย่างนั้นครูโยก็ขอ ลาเพื่อนๆไว้ตรงนี้เดี๋ยวครูโยห่อกระท้อนไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนด้วยดีมาตลอดขอบพระคุณมากครับ